ได้มาหาหมอฟันปีหนึ่งนี่สองครั้งเด้ คอยมา เช็คฟันรอบหนึ่งแล้วก็ รักษาเหงือกฟัน รักษารากฟันอีกรอบหนึ่ง กลับบ้านกันนะจ๊ะเนาะ วันนี้ก็พูดละอีกประมาณ6 เดือน อีกประมาณ6 เดือนก็มาอีก เขาเอาอีหยังฉีดเข้าไป บอกว่า ภายในครึ่งชั่วโมง ห้ามดื่มน้ำห้ามกินอาหาร หลังจากครึ่งชั่วโมงไปแล้วต้องค่อยกินอาหารได้ ดื่มน้ำได้ จำเป็นเนาะค่ะเนาะบ่มักก็ต้องมา บ่มีผู้ใดมักดอกเนาะหาหมอฟัน แต่ว่าเราก็ต้อง พยายามอยู่ซื่อๆอยู่นิ่งๆค่ะ <laughs> แล้วก็ปลอบใจตะของว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เพราะว่ามันสิ ลุกขึ้นแล่นหนีบ่ได้เด้ <laughs> นอนให้หมอเฮ็ดฟัน <laughs> นอนนิ่งๆแล้วก็คิดจะว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไป <laughs> นะ คันมันเจ็บบ่ไหวอีหลีก็ ไอ้ร้องขอชีวิตได้นะคะ <laughs> ก็คือว่ายกมือขึ้นนะคะเขาบอกว่าถ้าเจ็บก็ให้ยกมือขึ้นจังซี้นะก็เป็นการร้องขอชีวิตเนาะ แต่ก็บ่ยกดอกจ้ะ ตามสบายโลดนั่นดอก <laughs> หัวโยกหัวควนอยู่หั่นล่ะ โอ้ย พอทนอยู่จ้ะพอทนอยู่ เจ็บท้องออกลูกคักกว่านี้อยู่ดอก <laughs> เดี๋ยวมันก็ผ่านไปคิดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหมอฟันไอ้ <coughs> หมอฟันที่พี่น้อยมานี่เขาเฮ็ดให้ดีอยู่ดอก ตามขั้นตอน <laughs> ตามแต่ละขั้นตอนก็เฮ็ดให้ดีอยู่ก็คอยถามเราตลอดว่าไหวบ่เจ็บบ่จั่งซี้นะ ถามว่าเจ็บบ่มันก็มีแหละช่วงจี๊ดๆจ๊าดๆมันบ่ ก็บ่เป็นหยังตามสบาย ก็ยกนิ้วโป้งขึ้นให้เขาแท้ๆแหละ ฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วๆไปเนาะต้องมาถามหยังหลายดอก <laughs> สิได้ผ่านๆไป <coughs> ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่ ตอนนี้ก็ยังเจ็บปากอยู่ เจ็บอันตามเหงือกนะ เพราะว่าเขาจะมีแบบว่าขูดหินปูนแน่ แล้วก็รักษา เอ้ย หยังบ่รู้ละ เอาไปขูดไปแงะไปงัดหยังของเขาละ แต่ว่าเฮ็ดแล้วก็นั่นเบาเด้จ้ะ เบาโล่งเด้ แท้ๆเด้ <laughs> โอ้ย บ่อยากพากย์ ครอบครัวพี่น้อยนี่ หมดเงินค่าหมอฟันนี่บ่แม่นน้อยๆเด้ ลูกนำเนาะค่ะเนาะ ลูกพี่น้อย พี่น้อยก็ทั้งหมดห้าคนเนาะ ห้าคนนี่ส่วนมากก็สิหาหมอฟันแบบไล่ๆกันนั่นนะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายหยังต่างๆ อันพวกนี้พี่น้อยบ่ได้จ่ายดอก แฟนพี่น้อยเพิ่นจ่าย <laughs> พี่น้อยบ่ได้จ่ายดอก แฟนจ่าย เพราะมันบ่อยู่คนละบ้าน แฟนจ่ายก็จะส่ำเฮาจ่ายแล้วเนาะ หลายคือเก่าล่ะ ตอนเฮ็ดอยู่นั่นก็รู้สึกว่า เลือดมันคือสิออกหลายอยู่ดอก เพราะว่าเฮาได้กลิ่นเลือดเนาะ แต่ว่าเขาก็มีไอ้ตัวดูดเฮ็ดความสะอาดให้เฮาได้ว่า แต่ว่าเฮาบ่ได้เห็นดอกเนาะ เพราะว่าก็ฮู้แล้วว่าเลือดมันคือสิออกหลายอยู่ เพราะว่าเฮาได้กลิ่น <coughs> แต่ละครั้งก็แบบนี้ล่ะ <laughs> เลือดกบปากจั่งซี้ล่ะ แต่ว่านั่น เขาก็มีให้ลุกขึ้นมาบ้วนปาก เออ ลุกขึ้นมาบ้วนปากแล้วก็เฮ็ดต่อ <coughs> เฮ้ย ของที่เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ ก็สำคัญที่จะต้องดูแล แรกๆนี่พี่น้อยอู้ย้านหลายเด้อเฮ็ดก็เฮ็ดฟันนี่มาหาหมอฟันนี่ บัดนี้มันมาบ่อยหลาย <coughs> ก็จนบ่ทนได้เนาะค่ะเนาะ ตะกี้นี่นอนให้เขาเฮ็ดฟันให้น้ำตาไหลเด้พี่น้อย น้ำตาไหลสองข้างเลย เดี๋ยวนี้ มันเริ่มชินแล้วแบบว่าเขาเฮ็ดคักหลายแรกๆนี่มันสิเฮ็ดเจ็บคักเด้แรกๆนี่ขูดหินปูนนะ งัดจนว่าหัวเฮานี่โยกไปโยกมาพุ่นเด้ บัดนี้เฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็ เริ่มเบา ต้องเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้ลูกเนาะ <laughs> คันบ่มาเดี๋ยวลูกมันก็สิบ่อยากมาคันเฮาย้านลูกเฮาก็สิย้านนำอะนะ เพราะว่าลูกพี่น้อยก็ต้องมา คอยหาหมอฟันอยู่ประจำจังซี้นะ นะคะเนาะมื้อนี้ก็ มาเว้าสู่กันฟังเรื่องหาหมอฟันอยู่ต่างประเทศ หลายๆคนก็คือสิบ่แตกต่างกันดอกเนาะอยู่ต่างประเทศ ต่างประเทศอยู่เมืองไทยก็สิพอๆปานกันล่ะพี่น้อยว่าเนาะ แต่ว่าอยู่เมืองนอกมันแพงมันแพงคักอีหลี ค่าเฮ็ดฟันค่านั้น หมอฟันเมืองนอกนี่แพงจ้ะผู้ใดเป็นหมอฟันอยู่ต่างประเทศนี่ให้ว่ารวยค่ะ <coughs> พ้อกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ก็มาอัปเดตแค่นี้ก่อนจ้าขอบคุณที่เข้ามาติดตามด้วยค่ะเด้อพ้อกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีจ้า